น้ำบาดาล น้ำเพื่อความมั่นคง เป็นระยะเวลานานหลายสิบปี ที่ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วย หมู่บ้านจำนวน 13 หมู่บ้าน ประชากรรวมทั้งสิ้น 6,015 คน ได้ประสบปัญหาภัยแล้งทั้ง 13 หมู่บ้าน ทำให้ในช่วงฤดูแล้ง ประชาชนในพื้นที่จะขาดแคลนน้ำนานถึงปีละ 4 เดือน และประสบปัญหาอย่างหนักในพื้นที่โรงพยาบาลศรีสมเด็จ ส่งผลกระทบไปถึงโรงพยาบาลศรีสมเด็จ ขาดแคลนน้ำสำหรับใช้ในทางการแพทย์ แม้ว่าที่ผ่านมาเทศบาลตำบลศรีสมเด็จจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการนำรถดับเพลิงขนาด 10,000 ลิตร ไปบรรจุน้ำจากตำบลหนองแวงควง เข้าไปเติมในระบบประปา วันละกว่า 60,000 ลิตร แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นเพื่อสนองตอบนโยบาย พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และต้องการแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้ง ด้วยระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานี จึงดำเนินการสำรวจแหล่งน้ำบาดาล ณ ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด พบว่าพื้นที่วัดประชาคมวนาราม และวัดป่าศรีอินทิพย์วิไล มีศักยภาพน้ำบาดาลเพียงพอ และได้ออกแบบระบบกระจายน้ำในรูปแบบการส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ รวมปริมาณน้ำที่สามารถสูบขึ้นมาใช้ได้ 277,400 ลูกบาศก์เมตรต่อปี พร้อมมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ชาวอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชน ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 สามารถแก้ไขปัญหาด้านน้ำอุปโภคบริโภค ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลศรีสมเด็จกว่า 1,400 ครัวเรือน หรือกว่า 6,500 คน โดยปัจจุบันท้องถิ่นได้ให้การกำกับดูแล และบริหารจัดการระบบส่งน้ำระยะไกลขนาดใหญ่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลศรีสมเด็จ ได้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี